แม่แม่หิวข้าวจัง
อ๋อแม่ทำไว้ในครัวแล้วลูกไปกินได้เลยนะ
นี่แม่จะออกไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะมันสายมากแล้วเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปนะ
ขนาดวันหยุดเนี่ยนะ
อืมใช่จ้ะอย่าลืมกินข้าวด้วยนะแม่ไปละ
อืม ที่ไหนเนี่ยสวยจัง พรุ่งนี้ไว้ชวนแม่ไปดีกว่า พรุ่งนี้มันหยุด
อ้าวตื่นเช้าจังเลยลูกแต่งตัวสวยเชียวนะ
หนูก็ตื่นมารอแม่ไงคะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
หนูจะชวนแม่ไปเที่ยวด้านนอก เมื่อวานหนูเห็นเพื่อนไปเที่ยวหนูก็อยากไปเที่ยวอะค่ะ
วันนี้เลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะวันนี้วันหยุดหนูก็อยากไปเที่ยวบ้าง อยู่บ้านน่าเบื่อค่ะ
คงไม่ได้อะจ้ะวันนี้แม่ต้องไปทำงาน
แม่ไปทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะ
เกดฟังแม่นะลูกที่แม่ต้องไปทำงานทุกวันน่ะเพราะแม่เป็นผู้จัดการร้านอาหาร เป็นหัวหน้าก็ต้องทำงานหนักกว่าลูกน้องลูกเข้าใจแม่นะ
ทำไมแม่ไม่มีเวลาเหมือนแม่คนอื่นเขาบ้าง ฮัลโหลว่าไง
เกรซวันนี้แกไปได้ไปไหนไหม
ไม่อ่ะอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
คงเบื่อมากเลยดีงั้นน่ะ
อืมแม่ก็ทำแต่งานไม่พาฉันไปเที่ยวไหนบ้างเลย
เอาน่าแกก็ต้องเข้าใจเขานะอย่าน้อยใจไปเลย
ค่ะว่าแต่โทรมามีอะไรเหรอ
เออฉันจะโทรมาชวนแกไปกินข้าวร้านหนึ่งน่ะฉันเห็นมาว่ารีวิวมันเลิศมากก็เลยอยากจะไปลอง
เอาดิเอาดิงั้นเดี๋ยวเจอกันสักเที่ยงนะฉันอาบน้ำก่อน
โอเคจ้าแล้วเจอกันนะ
แกรอฉันนานไหม
อ๋อฉันก็เพิ่งมาแต่หิวมากหิวข้าวแล้วไปเถอะ
เอ๊ะ เหมือนร้านนี้เป็นร้านที่แม่ฉันเป็นผู้จัดการเลย
เอา เอ้าอย่างนี้ก็ได้กินฟรีสิจ้า
ไปไปเหอะไปเหอะ
สั่งเยอะๆไปเลย
อาจจะไม่ได้กินฟรีหรอกแต่อาจจะมีส่วนลดอยู่แหละ
โอ้ช่างมันเถอะฉันหิวละเดี๋ยวจะสั่งข้าวก่อน
เฮ้ยแกเดี๋ยวฉันมาไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
เอา เออ ป้าคะป้าคะ ป้าสั่งข้าวหน่อยค่ะ
นี่จะเมนู
หนูเอากะเพราหมูกรอบค่ะ ไข่ดาวด้วยนะคะ
รับอะไรอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวรอเพื่อนหนูก่อนค่ะเข้าห้องน้ำอยู่ มาอย่างวะ เอ้ามาพอดีมา สั่งข้าวป้าเขายืนรอนานแล้วเนี่ย เกสสั่งข้าวป้าเขารออยู่เอาอะไรบ้าง เกดแกเป็นอะไรสั่งข้าว
เอาข้าวต้มค่ะ
รับอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ เอ้า แกเป็นอะไร เกด อร่อย เออไหนแกบอกว่าแม่แกเป็นผู้จัดการร้านเนี้ยต้องได้ส่วนลดบ้างแหละ ไม่สิต้องกินฟรีไปเลยฉันว่า
เออคือ
ฮัลโหล แป๊บนึงนะ ผู้ชายโทรมา
เกด แม่ขอโทษนะลูก
แม่โกหกหนูทำไม
ฟังแม่ก่อน
ทำไมแม่ต้องบอกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการร้านอาหารด้วย
ที่แม่ต้องบอกหนูแบบนั้นน่ะเพราะแม่กลัวหนูจะอายว่ามีแม่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ไม่มีหน้ามีตาเหมือนคนอื่นเขา และที่ต้องหาเงินเยอะๆอ่ะ ก็อยากเก็บเงินไว้ให้หนูตอนโตรู้ไหม
แม่เคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูจะอายจริงๆหรอที่มีแม่เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ
หนูไม่อายจริงๆใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะต่อให้แม่เป็นคนเก็บขยะหนูก็ไม่อายเพราะเราไม่ได้ขอใครกินหนูภูมิใจที่เป็นลูกแม่ค่ะ
โถลูก ต่อไปแม่สัญญานะว่ามีอะไรอ่ะแม่จะบอกหนูตรงๆ
หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูนะคะ